นิทรรศการการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู โรงเรียนนาส่วงวิทยา ประกอบด้วย 3 วิชาเอก ได้แก่ เอกเคมี เอกภาษาอังกฤษ และเอกเทคโนโลยีค่ะ
ครับในส่วนข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนนะครับจะมีนายเอกสิทธิ์ส่องแสงนะครับเป็นผู้บริหารโรงเรียนนะครับแล้วก็มีนายสุทธิพงศ์สดชื่นนะครับเป็นผู้ช่วยบริหารวิชาการนะครับแล้วก็มีว่าที่ร้อยตรีนครแท่งคำนะครับเป็นฝ่ายวิชาการนะครับแล้วก็มีนายณรงค์ศักดิ์ศรีวลมนะครับเป็นฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็มีนายสุทธิพงศ์สดชื่นนะครับเป็นฝ่ายธุรการนะครับ ในด้านบุคลากรนะครับจำนวนครูทั้งหมดนะครับจะมีทั้งหมด 50 คนนะครับแล้วก็จำนวนภารโรงทั้งหมดนะครับจะมี 4 คนนะครับจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับจะมี 764 คนนะครับแล้วก็เป็นชาย 334 คน แล้วก็เป็นหญิง 433 คนครับ ครับในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นด้านผลงานของโรงเรียนนะครับเคยได้เหรียญทองชนะเลิศระดับชาตินะครับปีการศึกษา 2554 งานศิลปะหัตถกรรมประติมากรรมลอยตัวนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 นะครับณเมืองทองธานี แล้วก็ยังได้เหรียญทองชนะเลิศระดับชาตินะครับปีการศึกษา 2556 นะครับงานศิลปะหัตถกรรมประติมากรรมลอยตัวนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 นะครับณเมืองทองธานีเช่นเดียวกันครับแล้วก็ได้โรงเรียนวิถีพุทธและก็โรงเรียนดีประจำตำบลครับ
การช่วยปรับปรุงแก้ไขแผนการเรียนรู้ ได้มีการช่วยครูพี่เลี้ยงในการปรับปรุงแก้ไขในส่วนสาระและกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้เพิ่มเติม กิจกรรมการเรียนรู้จากเดิมให้มีความหลากหลายมากขึ้น เช่น การใช้สื่อ PowerPoint การใช้ใบงานทำกิจกรรม ประโยชน์ที่ได้จากการปรับปรุงแก้ไขแผนการเรียนรู้ 1. ช่วยให้การเลือกใช้วิธีการสอน สื่อหรือแหล่งการเรียนรู้ วิธีการวัดและประเมินผล ได้เหมาะสมกับสถานการณ์มากยิ่งขึ้น 2. ทำให้เกิดการพัฒนาตนเองในการจัดทำวิธีการสอนที่มีความแปลกใหม่และหลากหลายรูปแบบ 3. ช่วยเร้าความสนใจของผู้เรียน เนื่องจากวิธีการสอนและสื่อการสอนที่ต่างจากในห้องเรียน 4. ได้พัฒนาตนเองในด้านการคัดสรรสื่อที่เหมาะสมและน่าสนใจค่ะ
การผลิตสื่อการเรียนรู้และประโยชน์จากการใช้สื่อ ในส่วนของวิชาเอกภาษาอังกฤษ ได้จัดทำใบงานเรื่อง Application Form จัดทำสไลด์นำเสนอเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานี และช่วยในการจัดทำวงล้อคำศัพท์ค่ะ ประโยชน์จากการใช้สื่อ ในส่วนของสไลด์ ช่วยดึงดูดความสนใจของผู้เรียน ช่วยให้ผู้เรียนมีความเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้น ช่วยให้การสื่อสารระหว่างครูกับผู้เรียนเข้าใจตรงกันค่ะ ช่วยเป็นแนวทางในการสร้างทักษะและกระบวนการคิดของผู้เรียน ในส่วนของใบงาน ช่วยในการวัดความรู้และความเข้าใจของผู้เรียนค่ะ เอกวิชาเคมี ได้จัดทำใบงาน เรื่อง วิธีการทางวิทยาศาสตร์ เรื่องฝนหลวง และต้นไม้ตารางธาตุ ประโยชน์จากการใช้สื่อ ใบงานเป็นเครื่องมือที่สร้างขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสตรวจสอบวัดความรู้ความเข้าใจของตน ว่ามีความเข้าใจในเนื้อหามากน้อยเพียงใด เพียงพอที่จะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาได้หรือไม่ ในส่วนของต้นไม้ตารางธาตุ เป็นกระบวนการเรียนรู้ เรื่องการจัดเรียงหมวดหมู่ของธาตุเคมีในรูปแบบตาราง เพื่อใช้อธิบายคุณสมบัติและความสัมพันธ์ของธาตุ ช่วยให้จดจำชื่อ สัญลักษณ์ และสมบัติของธาตุได้อย่างเป็นระบบ เข้าใจง่ายค่ะ เอกเทคโนโลยีได้จัดทำสไลด์นำเสนอผ่านแอปพลิเคชัน Canva เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี ประโยชน์จากการใช้สื่อ ใช้ดูการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี เพื่อให้ทราบถึงพัฒนาการของเทคโนโลยี เพื่อติดตามและปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่อยู่เสมอค่ะ
การวัดและการประเมินผล การวัดและการประเมินผลจะต้องคำนึงถึงจุดประสงค์ของรายวิชา ขอบเขตของการวัดและการประเมินผล และลักษณะของผู้เรียนที่ต้องการวัด การวัดและการประเมินผลมีหลากหลายวิธีการ เช่น การวัดจากความถูกต้องของการตอบคำถามไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการเขียน วัดหรือประเมินจากการอธิบายในเนื้อหา วัดจากการทำแบบสอบถามค่ะ
งานที่ได้รับมอบหมายจากคุณครูพี่เลี้ยงนะคะ ในทุกๆวันได้รับมอบหมายให้ยืนต้อนรับ ตรวจคัดกรองนักเรียนที่หน้าประตูโรงเรียน ช่วยคุณครูพี่เลี้ยงตรวจงานการบ้านของนักเรียน ช่วยคุณครูพี่เลี้ยงลงเวลาการมาเรียนในระบบออนไลน์ ช่วยจัดบอร์ดความรู้ในห้องเรียน ช่วยลงใบเยี่ยมบ้าน ช่วยทำสื่อการสอน ใบงานและใบความรู้ ช่วยควบคุมนักเรียนในชั้นเรียน ช่วยสอนและอธิบายงานให้นักเรียนฟัง ช่วยทำความสะอาดห้องพักของคุณครูพี่เลี้ยงในแต่ละวิชาเอก เช่น วิชาเอกภาษาอังกฤษ ห้องประเมินคุณภาพ วิชาเอกเคมี ห้องปฏิบัติการทางเคมี วิชาเอกเทคโนโลยี ห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ค่ะ
ค่ะสำหรับอุปสรรคและปัญหาที่พบนะคะ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในครั้งนี้ เป็นช่วงการเปิดเรียน หลังจากที่โรงเรียนได้มีการทำการเรียนในการสอนในรูปแบบของออนไลน์ตลอดหนึ่งภาคเรียน ผู้เรียนจึงไม่สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ คุณครูจึงต้องทบทวนเนื้อหาเดิมในเทอมที่แล้วเชื่อมโยงกับเนื้อหาใหม่ในเทอมนี้ จึงทำให้การเรียนการสอนในเนื้อหาใหม่ล่าช้าออกไปค่ะ
ค่ะ จากการที่ได้ไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูขั้นช่วยครูในครั้งนี้ ทำให้รู้ว่าการจัดการเรียนการสอนที่ดีควรจะมีการวางแผนการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ การคิดสร้างสรรค์สื่อการสอนจะต้องเชื่อมโยงกับเนื้อหาหลัก พร้อมทั้งดึงดูดความสนใจให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้น สุดท้ายคือการวัดและการประเมินผล จะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของเนื้อหาที่เรียน วิธีการและเครื่องมือที่ใช้ในการวัดและประเมินผล จะต้องเหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน
สะท้อนความคิดต่อวิชาชีพครู จากการที่ได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูครั้งที่สองขั้นช่วยงานครูในครั้งนี้ ทำให้เกิดการสะท้อนคิดเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของการเป็นครูมากยิ่งขึ้น เพราะการเป็นครูจะต้องมีการวางแผนการสอนที่จะสอนในแต่ละคาบ รวมถึงจัดหาและจัดทำสื่อการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ที่ดีมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังต้องปรับปรุงแผนการสอนและเวลาในการใช้สื่อให้เข้ากับบริบทภายในห้องเรียน การวัดและการประเมินผลก็จะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของบทเรียน และมีวิธีการเครื่องมือที่เหมาะสมกับผู้เรียน การที่เราจะไปเป็นครูในอนาคต เราจะต้องฝึกฝนตนเองในด้านต่างๆอยู่เสมอ เช่น ความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบในหน้าที่ ความตรงต่อเวลา ความสามารถในการจัดการอารมณ์และความรู้สึกของตนเอง ทั้งนี้ยังจะต้องมีทักษะในการแก้ไขปัญหาและสถานการณ์ต่างๆ นอกจากนี้ยังจะต้องวางตัวให้น่าเชื่อถือและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนอีกด้วย